สวัสดี สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องดาด้ากันนะคะ กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนไม่ใช่กลุ่มเพื่อนเพื่อนสิ กลุ่มศัตรูอาจจะเป็นศัตรูแล้วก็ได้นะ แล้วเราวันนี้เราก็อยู่กับ คุณ เออไปเรื่อยไปเรื่อย เดี๋ยวเราจะมาเล่นเบสบอล ทุบเตียง เบสบอลทุบเตียง
สงครามเตียง
สงครามเตียงเดือด โอ้ สวัสดีคุณโชค สวัสดี
ไม่
เอ้ย เบสบอลสี่เอ้ย เบสบอลอะไร เบสบอลสี่จริงด้วยเหลือสี่คน เร็วๆสี่สามสองหนึ่ง
อืม
กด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 
โอ้ย
โอ้ย
แล้วค่อยมาเจอกันตอนเข้าเซิร์ฟได้เลยนะฮะ
โอเค ค่อยมาเจอกัน
เลยอ่ากลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอคะ ตอนนี้เริ่มเลย แล้วเราก็ได้เขาอ้าสวัสดีเพื่อนอ่ะเพื่อเพื่อเพื่อ
ไอ้สัตว์แม่งกูโดนทุบเตียงไอ้เวน
โดนสีแดง
ไม่ใช่โดนสีน้ำเงินทุบเตียง
โดนอ้าสีน้ำเงินสีกูว้า แพ้แล้วป่ะ
สีน้ำเงินกับสีแดงโอ้โหแม่ง
อ้า แพ้แล้ว แพ้แล้ว แล้วกากว่ะกูกากจริงๆพูดเลยพูดเลยกาก
ตายนะโอ้ what the fuck
กระโดดฆ่าตัวตายเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ อือหืออันนี้เหลือสามทีมเองเบสบอลแรกอะเบสบอลหนึ่งอะ
What the fuck โอ้ยกูไปละ
อืม
เฮ้ยโอเคนะฮะ
ทำไมมีเพื่อนน้อยจังเลยหรือว่าฉันนี้
หายแล้วกูตาย
ไม่อะเบสบอลหนึ่งต่อเลยกว่า
เบสบอลหนึ่งนะฮะ
อ๋อ ไปเบสบอลหนึ่ง
เบสบอลหนึ่งใช่ไหม
โอ้ ดูเบสบอลข้างๆโอ้ยจะบังอะไรกันนะ โอ้ยน่ารำคาญจริงๆโอ้ยพี่โชคมาสิงร่างหนูนี่เห็นไหลพี่โชคอยู่ไงนี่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 เออเห็นแล้ว
ได้เล่นแป๊บเดียวเองพวกโกง
เออไอพวกโกงเกลียดพวกโกงประกาศออกหน้าสื่อเกลียดพวกโกง ถ้าน้องๆหนูหนูเจอคนไหนโกงนะครับ เขียนพิมพ์เลยไม่ชอบพวกโกง เออ เบื่อโกงอ่ะ
พิมพ์แล้วกูพิมพ์แล้วไอ้สัตว์ ไม่ต้องบอกกูก็พิมพ์ไอ้โง่
อีควาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่างแล้วเบสวันหนึ่งว่างแล้วเบสวันหนึ่งว่างแล้วแต่กูกดไม่ได้ไอ้เหี้ย
เร็ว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  กูกดเข้าไม่ได้ เดี๋ยวนะ เข้าก่อนเข้าก่อน
เอ้ย เบสวัน
What the fuck
โอ้ยหลงหลงหลงยังเข้าไม่ได้
เข้าได้ยังฮะ โอ้ยกูหลงกูออกมานอกแล้ว
โอ้ย เออ
สงครามครับแย่งชิงเบสบอลนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังชิงเบสบอลพ่อพ่อเชื่อ
ไอ้สัสได้เข้ายังได้เข้ายัง
ยังไม่ได้เลย
เอากดอะไรเนี่ย อืมผมไม่ได้เข้าแน่ๆ
ไม่ได้เข้าแน่ๆเหรอ ย้ายย้ายยังจริง
กูสิงได้ได้
สงสงครามเบสบอลเดือดโอ้ย
เออไม่สิบเอ็ดคนแล้วไม่สิบเอ็ดคนแล้วกูย่อเลยย่อย่อใส่ย่อเอ้ยสิบห้าแล้วโอ้
โอ้ใส่อ้าเต็ม เห็นไหมอ่ะย่อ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 
เฮ้ยเฮ้ยเบสวอที่ว่างเบสวอที่ว่างไอ้เบสวอที่มันมีคนโกงมาเนี่ยเบสวอสี่อะ
เบสบอลสี่อ่ะหนูเข้าไม่ทันอ่ะ
เบสวอเจ็ดเอ้ยเดี๋ยวเบสวอหกเบสวอหกเร็ว
เบส เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
กดป้ายกดป้ายสีแดงข้างเดียวนะฮะกดป้ายสีแดงข้างเดียว
โอเคกดป้ายสีแดงครั้งเดียวกดแล้ว
อ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ยโอโอเค
แค่ขอสิงล่างหน่อย ห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้ย
เออเออเออ
เออเออ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยเจ้า
เกิดอะไรขึ้นไอ้สัส
สงสัยถูกหลุดออกมาทั้งหมดเลย เฮ้ย log in log in log in อ้าวไม่ไม่ไม่ยอมมีแป้นให้ขึ้นให้อ่ะ โอเคมีแป้นขึ้นให้แล้ว log in ปึ๊บปึ๊บเออเออ G I N เว้นวรรคหกห้าสี่สามสองหนึ่งไปแล้วครับ อ่าปิดแชทแล้ว เกลียด
เอาสัตว์เอาสัตว์เบสวอหกเลยได้เบสวอหกเบสวอหก
เบสบอลหก ในเบสบอลเอ๊เข้าแล้ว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 เข้า
เข้ายัง ทำไมไม่โชคมันไม่เข้าอ่ะโอ้
เอ๊เข้าแล้ว
เข้ามาแล้วนะฮะ
กดป้ายสีเขียวบ้างเด้อครั้งนี้
เดี๋ยวได้แล้วกูแหลกค้างอย่างเงี้ย โอเคเอ้ยเดี๋ยวไปสีเขียวกดคอนครั้งหนึ่ง
โอ้ยเอ้ยแหลกค้าง
ได้อยู่สีแดง
เออ เออเออเอออ้าว
อยู่คนเดียวด้วยมั้ง ได้อยู่สีอะไร
ยัง ยัง
สีเหลือง
อยู่สีเหลือง
เราร่วมมือกัน
คนเดียวด้วย
เรา คนเดียวเหมือนกันแหละ เราต้องร่วมมือกันก่อนนะ
อ้าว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 แหลกครับแหลก
อ้าวเชี่ยชิบหาย หายแล้วมึง ชิบหายแล้วมึง
เฮ้ยสีเขียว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 
ไอ้ฆ่าตัวตายก่อนนะลาก่อน
เฮ้ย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 
ไม่ฆ่าตัวตายกับเพื่อนเลย
ฆ่าตัวตายเลลูยา
โชว์ฆ่าตัวตายแล้ว เอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตาย ตาย เวน
เอ้ยแม่งแม่งทำไมแม่งมีคนหายไปได้ก็ยังไม่แม่งบ้า
ย
ฟักยูแม่งเบสวอลหนึ่งเพิ่งเต็มไปเมื่อกี้ หา เนี่ยเบสวอลรอเบสวอลหกเลยด้า เมื่อกี้มีแม่งคนโกงใช่ไหมล่ะ
เออ
นี่รอแล้วรอแล้วดักแม่งหน้าเนี่ย
อ๋ออย่าบัง
ไอสันแม่งใครเอซ่าเอลซ่า
โอ้ยสีสีฟ้าเอลซ่า
โอ้ย skin มันคล้ายคล้ายแต่มันเป็นสีฟ้าที่เองเคยใช้อะ ไม่ใช่ เองไม่ได้ใช้
เออ
สีเหลือง ฟักยูไป เข้าคนกิน โอ้สตีฟโอ้ยเบียร์กับพวกมึง ออกไป
กูละเพียจริงจริง
เบสบอลเจ็ดหก
ไว้ ถอดสายแบตเนาะ เสียบแบต
ไอสัตว์แม่งไอ้เหี้ยเบสบอลห้าเหลือสี่คน
แน่ แน่
เร็วเลื่อนมาเลื่อนมา
แน่แน่แน่รวมกัน รวมกันเข้าไป แน่แน่ เต็มหน้าเลยอุ้ยเบสบอลเบสบอลสี่เบสบอลสี่ว่างเบสบอลสี่
แม่งใครแม่ง เฮ้ยพวกกูค้างไอ้ห่า
เบสบอลสี่หน่วยสี่หน่วยสี่เบสบอลสี่ว่าง
โอ้กูเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปเข้าไปอ้าอ้าเต็มอ้า
โอ้เกได้
กูเต็ม
หาเล่นหาเบสบอลเล่นอีกหายหาเบสบอลเล่นมาก่อน
เอาอีสีชมพูใส่ย่อ
สวัสดีครับ สายเหลืองโอ้ยเอ้ยหมายเอ้ยซอมบี้ เอ้ยแม่ง
สีชมพูสายย่อครับ
โกงไอ้พวกโกง กูย่อเลย
สีชมพูสายย่อครับย่อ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 ครับย่อสีชมพูสายย่อ แหมมีสีทีมครับสีชมพูสายย่อ
ไอ้หาแม่งสีเหลืองก็โกงเหมือนกันว่ะ เดี๋ยว มึงเข้าไปแล้ว
นี่ครับอีเอลซ่าครับว้าวเบสบอลห้าครับว่างครับเข้าไปแล้วครับ
โอ้
โอ้โห
กูลืมฆ่าตัวตาย
โอ้ยไอ้กองมึงไอ้กอง
โกงหาอะไรมันเป็น skin เพชรใส่เสื้อเพชรมันไม่ใส่เสื้อเพชรไอ้ด้ารอด้วย
โอ้โห
โอ้กูมาแล้ว
โอ้โหแปดครับ
อยู่ไหนเบสบอลไหน
เบสบอลห้า
มึงชิบหายแล้วไงเอ้ยเบสบอลห้าอันนี้เบสบอลสามนี่หว่า เบสบอลห้าใช่ไหมโอ้เบสบอลห้าคนมันเต็มว่ะ มันเริ่มเกมมาแล้ว เพิ่งเบกูพลาด
เกมจริงๆ
กูจะตบพวกมึงเหี้ย
สตีฟโอ้ยได้อยู่กับครอบครัวสตีฟ เฮ้หวัดดีสตีฟฝาแฝดเป็นไงบ้างอะ แล้วเธอได้ใส่ชุดเพชรจริงๆไหม
ถ้าใส่จริงกูก็อึดแล้ว
โอ้ถ้ามึงใส่จริงกูก็อึบแล้วอ๋อไม่ใช่
กระโดดไม่รอเลย
สวัสดีสตีฟ
เตียงล่มยังวะได้เอง
เตียงยังไม่ร่มเว้ยอยู่นี่เดี๋ยวทำให้เตียงร่มเองเย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเหมือนมีคนอยู่แถวนี้วะช่างมันเถอะ เอา เอา เอาบักได เอา ฆ่าตัวตายกันนะ
อืม
ฮาเลลูยาเข้าสู่ความการไกลพ้น เอ๋
เกิดยังฮะคุณได้ฮะ
เกิดแล้วครับ เห็นพี่โชคแล้วครับ
ตีมานะฮะไม่จองเลยฮะตรงไหนฮะ ไหนฮะ ดึงหายไม่เห็น ไม่มีวะ เป็นบอกห้าใช่ไหมที่เมื่อกี้เทงเล่น
อืม
แม่งจองในกูหรอก
กูเห็นมึงอะ โลภมาก ดักเปรตด้วย
เอ้ยอย่าไปมาหนึ่งว่างละสองทีแล้วสามทีแล้วเข้าก่อน
อ้า
เข้าก่อน
อ้ากูเข้ากันกูเข้ากัน
กูเข้าก่อนกูเข้าก่อนเข้าไปยังเข้าไปยัง
กูเข้ากัน
เข้าก่อน
กูเข้ากัน
ขอกูขอเข้าก่อนไอ้ชิบหายกูเข้าไปแล้ว
ว้า ไอชิบหาย
เพิ่งมันจะออกมา
แบบ ไอ้ โอ้ยคนตามหน้ากูอ่ะกูจะกดได้ไหมวะ แหม
สาม
เต็ม
สองหนึ่งก็
เฮีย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 
เชื่อ ทำมาเตียงกูไหม อืมฉันอยู่คนเดียว
กูก็เป็นแบบนั้นแหละเฮีย
ที่หมายคนโกง รีบเลย
รีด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 ทุม รีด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 ทุม
มากูฆ่าตัวตายอยู่นี่แหละได้แล้วก่อย
เดี๋ยวจะไปรอที่นัดหมาย
ตายแล้ว
เมื่อตะกี้เนี่ยได้อยู่กับครอบครัวสตีฟ
อยู่ไหน
อยู่ตรง อันนี้สะพาน รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดไอช่องหันมาที่ เธอจะมาเธอจะ กระโดดไปทำไมวะ
ลงมาแล้วเออเจ็บเลย
ถ้างั้นกูไปก่อนแหละ
เบสบอลไหนฮะเบสบอลไหนฮะ
สนใจไหม จะสนเหรอไปเว้นว่าที่มันว่างสิ
แม่งมีแต่คนตีกูอีกสองไปมึงตายมึงตาย
เอ๋ ผูกมิตรขอให้ตอบกันจ้า
กันละ โปโลโลสูไม้แม่ง มึงเอาไงมึงเอาไง ไอ้ได้เลยยืนนิ่งเลย Fuck you เจะ
นั่นกูเห็นโชคแล้ว
แม่งทำไมแม่งมันไปกดกันแบบว่าเบสบอลหนึ่งเที่ยวกูเพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ แม่งแค่ห้องก็ยังไม่ว่างไอ้เบสบอลสองแม่งเหลือสามคนว่ะ อีสอบ แล้วก็อีสอด ตลอดนะฮะ เบสบอลสองฮะเบสบอลสามเหรอ เออเบสบอลสองชอบกดไว้ตลอดเลย
เหรอ
ว่างเมื่อไหร่บอกด้วยพี่เจ้ามองไม่เห็นเข้าไม่ถึงวง โอ้โหเลื่อนมานิดเดียวอยู่เบสบอล สายย่อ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  เข้ามา
อ้าวว่าไงสายโย
ย่อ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  สี่เอ้ยมานี่เบสบอลนี่เหลือสองเบสบอลเบสบอลสี่เหลือสอง
เอ็นทีมึงยืนอยู่ใช่ไหม
โอเค
โอเคเบสบอลสี่
ไป
ไปดูเบสบอลด้านข้างก่อน
เฮ้ยเบสบอลนั้นยังไม่ว่างเอ้ยทำไมแม่งวิ่งไปทางนั้นวะ ลองดูเบสบอลอื่น แม่งเบสบอลนี้สองทีมเองรีบแข่งกันดิโจ้ รีบแข่งสิรีบแข่งสิ
ไม่เคยชนะเลยอ่ะพวกเราอ่ะ มีแต่พวกโกง โกงใครจะชนะได้เนาะ
กระโดดคลิกเลยครับ
กูเห็นขามึงแล้ว
ว่างยังว่างยัง
นี่ นี่
สี่สามนาทีแล้ว สำหรับวันนี้ก็
ก็ขอลาไปก่อน